รวมรถมือสอง JK ขอแนะนำให้ชมกับรถเก๋งสาย Ecocar นะคะ ราคาตัดสดค่ะ 87,000 บาท เอาไปใช้กันสบายค่ะ ประหยัดด้วยนะคะนิสสันมาร์ชค่ะ ปี 2010 เป็นรถยนต์ตัวท็อป แอร์ออโต้ มีแอร์แบ็กนะคะ สวยดูดี ราคาตัดแบบคุ้มค่าค่ะ 87,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตำหนิก็คือสีไม่สวยค่ะทุกท่าน มีแดดเลียบ้างนะคะ รถไม่เคยชน ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยแก๊สค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ หน้าหลังก็เดิมๆค่ะ มีจอทัชสกรีนภายในด้วยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ล้ออะไหล่อยู่นะคะ รถจัดทรงโหลดหน่อยๆค่ะ แต่งแม็กนิดๆนะคะ ยางบริดจสโตนปี 23 ยังใช้ได้อยู่อีกยาวค่ะ ทำท่อใส่ GS นะคะ เสียงเพราะแต่ไม่มีท่อแคทนะคะ ก็จะดังๆหน่อยค่ะ สนใจนะคะ เอาไปใช้เอาไปขับกันได้ค่ะ 87,000 บาท รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพ โทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อสายตรงหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ